เราออกมาจากสนามบินจะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ นะคะพี่น้องค่ะ <coughs> กะบอสโนดกับบ่ได้นิ่งนอนใจเด้ค่ะ สั่งให้คุณแม่ให้เจเล้งนี่ค่ะเอ่อเร่งเยียวยาผู้ผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะพี่น้อง
นี่คือหลุดลงไว้แท้บ่แม่นดาราเด้อนี่
โอ้ยฉันบอกก็จับว่ามีหมอจับโอ้ย
ป๊าดพี่น้องว่าแม่นดาราเด้อนี่
แม่จับ
บ่ไหวเลยไหวเลยซุมนี่บ่มีแบบว่าประโยชน์ประโยชน์อีหยัง
ฉันบอกก็จับ เอฟ ซี จะถาม เอฟ ซี ได้เลย
หายไปหมดเลยพี่น้องป๊าดเปิดกันเคาะหัวใจให้หน่อยทุกคนไม่ไหวแล้วนะบ่ไหวแล้วเด้นี่ป๊าดคือเป็นแบบนี้วะเซลบ่แม่นไอดอลเด้นี่สองคนนี่พี่น้องพี่น้องผมเห็นงานได้เห็นงานเด้
บอสถือมาเจ็ดร้อยเพราะฉันจะจับมันหกร้อย
เห็นงาน อย่ามาค่ะฉันแปดร้อยพันหนึ่งค่ะเมื่อกี้ค่ะ
โอ้โหล่ะแต่ฉันจับหกร้อยไม่ใช่เด้ง
ศูนย์พี่น้อง
แม่จับ
จับห้าร้อย
แม่จับสองพันค่ะแล้วเวียงไปมันก็เลยหลุดออก
วันนี้หมอกรวิน หมอกรวินหมอกรวินเข้าโรงพยาบาลพี่น้องลุกคนไข้หลายคนไข้เยอะมากวันนี้นะแล้วก็มีคนมานำเสนอโน่นนี่นั่นแต่ที่สำคัญวันนี้ที่ผมมาน่ะผมมางอหมอกรวินพี่น้องเพราะว่าสองวันแล้วที่ไม่ไม่ได้ค่อยได้เจอหน้านางเนาะเพราะผมอ่ะก็ต้องดูแลผมมีหน้าที่ดูแลแขกผู้ใหญ่ผมมีหน้าที่ดูแลแขกผู้ใหญ่ดูแลดูแลสื่อมวลชนพี่น้องวันนี้เขาก็ต้องดื่มต้องดริ้งต้องดรังต้องโน่นนี่นั่นก็เลยบ่ค่อยได้พ้อนางนางก็เลยงอนงอนผมประเด็นคือหมอกรวินงอนผมทุกคนงอนผมว่าผมบ่ได้ใส่ใจนางนางเมื่อนะเจ้าของกับมีของเจ้าของก็ยังสิมาบอกบ่ได้ซื่อเด้อคันบอกไปนี่เป็นข่าวใหญ่เลยเด้อศูนย์บุยนั่นแหละก็เลยวันนี้ก็เลยต้องมาที่โรงพยาบาลนะเพื่อที่จะมาคุยกับหมอกรวินนะแต่อยากให้ไปดูเคสเมื่อกี้เคสที่แบบว่าตัดไหมตัดไหมตาน่ะว่าว่าตัดไหมตาแล้วมันเป็นยังไงเขาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วทำหลายเทคนิคมากย้ายไขมันโน่นนี่นั่นทำอะไรมาอีกเธอน่ะทำอะไรเสร็จยังนี่ตัดเสร็จแล้วตัดให้เสร็จแล้วอยากเห็นอยู่พี่น้องข่อยหนังตาข่อยก็ตกคือกันเหตุใจกันเด้ออีกจักสามปีหลังสิเดตตาพี่น้องเอ้ยนั่นแหละทุกคนก็เลยมาที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะมามามาง้อหมอกรวินเพราะเราเครียดให้ข่อยเครียดแบบจริงจังนำเด้เราไล่มาถิ่มไว้ข่อยก็เลยรู้สึกผิดซื่อๆปกติข่อยบ่รู้สึกผิดเด้สองวันมาเนี้ยฉันไม่เจอหน้าเธอเลยปะนะอ่าคือกล่าวว่า อ่าถ้าเป็นที่โรงพยาบาลนะครับทุกหัตถการจะต้องตรวจเลือดก่อนนะครับต้องตรวจเลือดรอผลแลบนะครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นมาตรฐานโรงพยาบาลทุกที่นะครับ อ่า ถ้าเป็นโรงพยาบาลเนี่ยผมไม่แน่ใจราคาเหมือนกันครับทักไปถามที่เพจได้ไหมครับ ทักไปถามที่เพจได้ไหมครับเออแมน นางบ่นว่านางอยากกินก๋วยจั๊บพี่น้อง หมอกรวินนางว่านางอยากกินก๋วยจั๊บ ซึ่งก๋วยจั๊บเนี่ยเป็นอาหารที่ผมทำทำเก่งมาก ผมเป็นคนที่ทำก๋วยจั๊บอร่อยมาก จริงๆค่อยน่ะทำก๋วยจั๊บอร่อยมากก็จะบอกทุกคนให้นะ มุจะมุ่งเราค่อยก๋วยจั๊บแซ่บเด้อค่อยสิบอกให้เด้อ เดี๋ยว รู้แล้ว ต้องต้มก๋วยจั๊บต้มก๋วยจั๊บเอาใจนางก่อน บ่ต่อยกันบ่บ่บ่เซิงกันจักสิมานั่นมานี่เฮ็ดหยังดอกบ่ได้เซิงกันจักเที่ยซุมื้อนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรบอก โทรบอกอันนี้ดีกว่าบอกแม่บ้านเตรียมเส้นเตรียมขึ้นช่ายเตรียมหมูสับไว้ให้ดีกว่า นี่ข่อยว่าแล้วเรามักเราอยากกินเราบอกว่าเธอทำกับข้าวฉันกินหน่อยเหมือน นี่เดี๋ยวเด้อ โทรหาแม่บ้าน โทรหาแม่บ้านพี่น้อง ข่อยต้องเห็นแนวกินง้อเราเด้เพราะเรามาเฮ็ดกินฝีมือข่อย ใช่ล่ะ คือบ่รับโทรศัพท์สูหรือจั่งใด โอ้ย ดูสิโทรหาดูสิก็ได้วะ เครียดให้เราเครียดให้เราพี่น้อง เครียดงอนเราคือเด็กน้อยนี่ข่อยก็มีธุระข่อยข่อยก็ดูสิ บอกไอ้น้ำมนต์น่ะเตรียมตอนเย็นคุณว่าจะต้มก๋วยจั๊บให้คุณหมอทานบอกน้ำมนต์น่ะเตรียมไอ้ให้หน่อยพวกขึ้นช่ายพวกหมูสับเตรียมไว้ในตู้เย็นเลยพวกเส้นพวกอะไรอ่ะ
ครับผม
อืมแค่นี้แหละ
ครับ
ต้องเอาใจนางจักหน่อยเพราะว่า ต้องอาศัยอาศัยนางเด้พี่น้องช่วงนี้เงินเงินบอสช็อต บอสช็อต ช็อตหนักมาก เลขาสาว โอ้ยอ้วนคักอ้วน เนี่ยเถอะลิง สิได้ทายบ่นี่เขาสิมาให้ไปยามในนี่ชุดนี่
ฉันสิไปเอาเนี่ย
ไปเอาที่หลับไป
เดี๋ยว
ไปทายใส่บัดนี้เลื่อนทายใส่บัดนี้
เออผมจะจังน้ำไปฉันไปเอาชุดไปทา
ฉันไม่ว่างนะห้าโมงเย็น
โอ้ยไปหาโมงเย็นเนี่ยบ่ายสามเนี่ย
นี่ให้จับให้หยังแน่นี่ให้จับให้หยังแน่นี่ เอฟ ซี เฮานี่หนีหมดพี่น้องอื้อไปหนังสือค่ะ
เจ้าคนเบิ่งอะไรนั่นน่ะ
หกร้อยค่ะ
ฉันจับเป็นหมื่น
เออ เหลือสี่ร้อยอย่าว่าปากดีอยู่นี่ศูนย์ เอฟ ซี เจเล้งค่ะวะนะพิมพ์เอง พิมพ์เองเรียกว่าพิมพ์เองโอโอมโอมจังพะนะ
ได้ อันนี้เขาเป็น เอฟ ซี ยิงเดี่ยวมือหนึ่งของฉันตั้งแต่ไหนแต่ไร
โอ้หนามา โอ้ยหนามาเศร้าเศร้า เอฟ ซี เจเล้งพะนะหนามาเธออย่าเป็นหน้าม้าค่ะ
หันบอ
เออโอนเงินให้เขายี่สิบบาทมึงอย่าปากมึงสภาพหนังหนาไม่เป็น อยากเป็น เอฟ ซี มึงอยู่หันบ่มีสาระปานนั้น
เขาจะได้ตั้งโตเทียบคลิปเลย
สมมติตั้งตัวคลิปเนี่ยว้าย
ไปจะได้ขนมเค้ก
มีขนมเค้กเท่าไหร่อ่ะ วิ
I love TikTok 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 love you
วิขอบคุณมาก I love TikTok so much I love TikTok so much ไอ้ลูกค้ามาอะไรนะ โน่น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 ลูกค้าอยู่โน่น โอ้ย
เอาขอเราวินเราบ่ใส่ใจเจ้าเลยเนาะ
เอาบ่ เอ
เราเชื่อใจเจ้าเลย
เฉิดใจพี่พี่น้องอุ้ย หล่อจังเลย ใครที่เดินมากับคุณหมอนะ อุ้ยหล่อมากอุ้ยหล่อจังเลย
น่ารักจังเลย
ชื่ออะไรลูก ฮัลโหลชื่ออะไร
ชื่อเล้ง
ชื่ออะไร น้องชื่ออะไรน้องน้องทำงานน้อง
ทำไมน่ารักจังเลยไปอยู่กับพี่หมอ
หนูน่ารักมากเลยอ่ะดูซิดูซิ แม่นี่บอกเด็กหน่อยโอ้ยถ่ายรูปน้ำกันน้ำพี่น้องถ่ายรูปน้ำกันน้ำ ถ่ายรูปน้ำ
รีวิวเหรอ
ครับแปลกๆเลยนี่แปลกๆเลยนี่แปลกๆเลยนี่พี่น้องแปลกๆเลยนี่
คือมีการจับมือจับมือบอก
เอามาให้
อ๋อ
อ๋อน้องที่อยู่ในหม้อจะไม่ปากน้ำ
รอให้อะ
หมอดูยิ้มแย้มมาก
หมอดูสดใสมาก
เอาคือบอกแบบนี้
โอ้ตาหักลาย แตกต่างกันเลยกับอยู่กับเจ้า
เอาคือยิ้มแถบนี้
คือคือหน้า
คือยิ้ม
หมอคือมีความสุขแต่สัว
หน้า
น้อง
เลือด
เบ
เขาก็รออยู่
ฝาดออกเลย
อ
น้องเขาก็รออยู่ที่
บอกรอตาหัก
สมกันคักเนาะ
น่ารักจังเลยลูก
นี่แม่สมกันคักคุณคุณคุณอู้สะออนอู้อู้อู้อีเถาเอ้ยสู
น้องเอาขนมมาฝากแล้วสิบ่หยำฮอดกล้องจริง
อีเมียนบ่เลี้ยงว่าไหม
เอาขนมมาฝากแล้วสิบ่หยำฮอดกล้อง
คุณ กันผู้ชายมาหาเรายิ้มอีเถาเอ้ย
เลือดฝาดออกเลย
เออเลือดฝาดเลยดิเล่ง ดูมีความสุขดูแบบ
น้องคนนี้น่ารักมากเลย น่ารักจังเลยลูก
มากันซะเอากันซะ มากันโหลด
แต่หัก คืออย่างแบบโม่เออหนาเขาเคยเห็นน่ารักมาก
ไม่ต้องบอกกูด้วยกันเดี๋ยวอีปอบ ปากว่าหนารักหนารักกูได้บันนี้
โอ้ย
เอา
เจ้าก็ไปเบิ้งรูปเจ้าอยู่ในเครื่องสแกนหนาไม่เศร้า หน้าเขากันพอต้องสแกนแล้วมีร้อยปีเลยหมด
มึงเป็นกบฏดิ
เขาเขาจะหาอีกกินน้ำมันเซ็กซี่สิโอ้ยโอ้ยสิวปี ไม่ได้บอกสิเลย
มึงเป็นกบฏติ เราสิกินยำฮอตกล้องพี่น้องหมอกรวินผู้ชายเด็กน้อยเอาขนมมาให้ยำฮอตกล้องเยอะปากส่งเขาส่งน้ำกันพี่น้องเพราะว่า เขาก็สมกันอีหลีเหรอวะอวสานก๋วยจับกูไปพังดึกหมอถิ่มเลย กูเห็นแล้วว่าต้มแล้ว ฝันเราซักวีต้มก๋วยจับบัดนี้ สิแตกหยาพุ่นกูอยากแต่ผู้ใดดอนใส่ให้ ศูนย์ วัดกูตั้งใจสิก๋วยจับให้สิแตก ไม่ได้กินฝีมือเชฟโนดเด้อ บอกเลยพลาดแล้วจ้ะ หมอกวินพลาดมากจ้ะที่ทำแบบนี้กับฉันบ่ได้ซิแตกฝีมือเชฟโนดแน่นอน
ฉันไปเบิ่งคลิป
ก๋วยจับ
หมอกรวินเพิ่นให้เจ้าผัดมาม่า
จะแซ่บ
โอ้ยเป็นตะเข้ม
ไม่เค็มนั่งพอดี นางกินหมดด้วย ที่ฉันผัดใส่เครื่องนั้นเพราะว่าฉันจะกินกับข้าวแต่นั่งบอกว่าแซ่บ
โอ้ยฉันจะตรวจแล้วว่าสั่น
อ่ะมึงก็คือบ่ตายแทนเรา
เป็นตะกินเกียร์ให้ไว้เลยเนาะใส่ตะวันสองสองสามสองหมด
มันพอดีจ้ะมันเป็นรสน้ำตก
โอ้ย
เขาว่าแซ่บหมอ
น้ำตกหรือน้ำทะเลเนี่ย
หมอก็เลยบอกว่าอร่อย
แล้วบอกว่าฉันดูแล้วเค็มมากเลย
สาบานไผตาย
แล้วแต่
ก๋วยจับมือนี่อย่าฟันเราจะได้ซิแตกกูบอกเลย ป้าจับมือกันพุ่นน่ะจับมือกันกลัวหยำหอดกล้อง เด็กน้อย
นี่จะหักหมวดหน้าน้องไม่น่าจะมาทำอะไรเลยอ่ะ
กับว่าไม่เห็นอย่างแม่น้องเขามาเอาเขาไม่หมอกรวิน เอาเขามาให้หมอกรวินเอาขนมให้หมอกรวิน
ขนมขนม ขนมหวาน
เขาเป็นเขาเป็นอสบุเดเฮกัน
ขนมไม่ต้องได้ใช้น้ำตาลเลย
อย่างหอดกล้องยี่เท่าแบบนี้
หวานแห้ง ตาหมวด
พี่ปอดเราดูเนาะ
ตาอีหลีหนา
ห่างกันเสียจังไหน
มึงก็ดูแท้
ขอดมได้ไหม
โอ้
หน้าน้องดูมองไม่เบื่อเลย
มองไม่เบื่ออีก กูบ่ได้สิแตกดอกกูจับกูบอกเลยมึงเลยกูบอกเลยกูจะ กูจะวี่หมอทิมเลยกูต้มแล้วกูจะวี่หมอทิมเลย
น้องมาผู้เดียวกับ
ถ้าวันนี้มีคอนเทนต์ทำ ไม่ใช่คอนเทนต์ดิมือนี้กูต้มกูจะไปสิแตก มึงจะโพดด่าข่อยคือหมาโลด
ได้โพสแท้
พัดขี่เสียใจกูครับ มึงสิล่ะ
เพิ่นถ่ายรูปมือเพิ่นจับกล้องขนมไปจับกันนั่นสิเนาะ
มึงจะบอกเขา
แล้วนี่จับกล้องขนมไปจับมือเขาสิเนาะ
บอกพวกเรารู้ได้ถอนกูเห็นคือมึงอะล่ะเขาจับมือกันจับมือกูเห็นอยู่
น่ารักจังเลย
เฮ้ยเบ้าดูเห็นบ่นี่กูหายอ่ะ
เจ้ากับแพนกล้องไปหาน้องเบิ่งกับหน้าเจ้า
ท้องมันก็เถ่าแล้วจะไปสิมาเอาเฮา
มันก็มีสิต้นๆเนาะหมอ
คันว่าแม่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะจะไปสิมาเอาบอกบอโนด
มูไรเนี่ยเราก็เริ่มเปิด
รู้ตนเจ้าของพี่น้องเอ้ย
โอ้
อยู่น้ำกันมันโดน
ถ้าจะ สองสิบสามปี จะยึดจ่อของมึงนั่นหรอ
กูสั่งอีเล่งเบาหยังก็ดูแท้เขาอยู่ว่าตะหัก เบิ่งเบาดูก็ได้ดอก
มึงรู้ไหมเขาเป็นฮอตพรีเซนเตอร์
เออ
ป้าขนาดเขาใส่เสียยืดกับกางเกง
บอสอันบอสอยากทำเครื่องอัน เครื่องอันนี้แหมเครื่องไอ้ป้องกันการหลั่งเร็วนี่แหม
อันนี้ถ้าเป็นเอ่อเพศชายค่ะก็จะช่วยป้องกันการหลั่งเร็วเพิ่มประสิทธิภาพทางเพศค่ะ
ว้ายเพิ่มประสิทธิภาพทางเพศเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตายแล้วอีเล่งมั้ยแม่
ทำให้อึดถึกทนขึ้นค่ะบอส
วิทนด้วยเหรอ
เครื่องอะไร
ทำยังไงต้องทำยังไง
เป็นเครื่องเอ็มเซล่าค่ะ
ทำไม่ได้ค่ะกลัวเยี่ยว
อันนี้เป็นเครื่องอะไรนะเอาอธิบายใหม่สิ
เอ่อเป็นเครื่อง ตัวเครื่องเอ็มเซล่าค่ะก็จะช่วยให้อ่าถ้าทำในเพศชายเนาะก็จะช่วยให้อึดถึกทนขึ้นใช่ค่ะป้องกันการหลั่งเร็วได้
ตายเนี่ย ซุมือนี่กับเครื่องชั่วโมงขึ้นอยู่กู ตายตายตายเอาไงนั่งลงเลยเหรอ
ใช่ค่ะนั่งได้เลยแล้วก็พยายามให้ช่วงบริเวณเอ่อ
ก้นกบ
เอ่อ
ไข่
ตัวใช่ค่ะตัวอัณฑะของเราค่ะให้มันให้มันตรงจุดนิดนึง
มันกับมันตรงจังไดล่ะ
เดี๋ยวสิทดสอบค่ะ
มันบ่ได้ย่านแหม
แป๊บนึงค่ะคุณบอสโนดแป๊บนึงอื้อ
ไข่ข่อยบ่ได้ย่านสิมัน ให้ไข่ข่อยติดอันนี้พะนะมันก็สิบ่จุกดิพี่น้อง โอ้
อันนี้มันถ่ายรูปขึ้นมาด้วยนะเห็นไข่หักเลยนะ
บาดมึงเอก ลามก พี่น้องให้ให้ให้ไข่มันหย่อนพะนะ
คนนี้คนเดียวกัน
คุณเร็วครับ
คนเดียวกันคนเดียวกันนะ
เร็วครับ
ห่างกันบ่ได้โดนเลยนี่แล้วก็มาหากันอีกแล้ว
มาหากันอีกแล้วคุณเปิดไว้
ตรงนี้จะเป็น
เอ้าพี่พี่เขา
ยูสอง
เชิญเลยครับมอดมอดหลีกข้างพี่เขา
นั่งรอสักครู่นะคะคุณ
อ่าพี่น้องป้องกันการหลั่งเร็วนะป้องเพิ่มสมรรถนะทาง
เดี๋ยวจะ ลองเพิ่มมันจะสั่นๆนิดนึงนะคะบอส แล้วบอสก็เริ่มขยับขยับให้มันตรง
เออมันเออมันเริ่มมีมันเริ่มแบบ
ใช่ค่ะมันจะตอดตอดมันจะตอดตอด
มันเออมันเป็นตอนๆเนาะแต่มันไม่ได้โดน อุ้ย
รู้สึกไหมคะ
รู้สึก
ลองลองขยับให้ให้มันตรงก็ได้ค่ะเราเราขยับได้ แต่เราก็นั่งหลังตรงนะคะ ประมาณเก้าฝ่าขาประมาณเก้าสิบองศาได้อยู่เนาะ
อ่ะได้อยู่
แต่ไม่ได้ทำแบบนี้เฉย
เริ่มเลยนะ
อีนี่
เอาสัก
ก็ได้ถ่าย
แปดสิบ
จะไม่ได้เห็นจังซี่ดิ
รูปนะแต่ไม่ได้เห็นจังซี่ซื่อ
นะคะ
ป้าพี่น้องเลิศมากเลยอ่ะ <laughs> อุ้ย
ความรู้สึกเป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างคะ
มันมันมีคลื่นกระแสไฟฟ้า
เอาสักแปดสิบนะคะ
อุ้ยเอาแห้งเลยดู
เอาร้อยวะค่ะบอล
บอ
<laughs> เอาแปดสิบนะคะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปพี่น้องอุ้ยพี่น้อง
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ทำหนึ่งร้อยเลยใช่ไหมคะโอ้หันเป็นร้อยหนึ่งเลยนะคะ
มันมีแห้งอยู่ดิ ป้าซูมูนี่กับสามสิบนาทีเหรอเด้
ทำประมาณครึ่งชั่วโมงต่อครั้งค่ะ ถ้าเป็นเพศหญิงทำครั้งหนึ่งก็เท่ากับการขมิบประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันกว่ารอบ
ผู้หญิงนี่ช่วยเรื่องอะไรกระชับ
ใช่ค่ะกระชับช่องคลอด
ผู้ชายช่วยเรื่อง
เอ่อสมรรถภาพทางเพศค่ะ
สมะ
อุ้ยไม่เคย
อันนี้มันเทียบเท่ากับอะไรนะครับเทียบเท่ากับการ
ถ้าเป็นผู้หญิงใช่ค่ะเทียบเท่ากับการขมิบ
ขมิบ
ถ้าเป็นผู้ชาย
ก็เป็นการกระตุ้นเส้นเลือดให้มันอ่าเส้นเลือดไหลทำงานไหลเวียนดี
การตด
เอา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 สั่น
ช่วยเรื่องการหลั่งเร็วแล้วก็พวกปัสสาวะเล็ดค่ะก็ช่วยได้
อยากทำพิษหลาย
ไม่ไม่
เลี้ยงอยากทำเลี้ยงอยากทำอะไรมดลูกไม่เข้าอู่เหรอลูกเลี้ยงอยากเห็นพี่น้อง
มากมดลูก
มันดีนะมันดีมากเลยอ่ะ
นี่สิให้เบิ่งกองหลัง
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเคยไป short wave อยู่นะแล้วมันดีมากเลยนะอ๋อไม่เป็นไรเอาไปสัมภาษณ์น้องเขาซื้อไปไปคุยกับน้องเขาซื้อน้องเขามาทำอะไร
เว้ย
เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์น้องคนหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้มาทำอะไรที่ เค เอ็ม ของเราค่ะ
วันนี้มา consult ปากครับ
อืม
มาปรึกษาเรื่องปากครับ
อืม เป็นยังไงค่ะพี่น้องมาตาหักให้
สวัสดีครับ
อืม ขวัญใจคุณหมอนะคะ
อืม
ขวัญใจแม่เล้งพร้อมค่ะ ย้ายฝั่ง
แต่คุณหมอกรวิน
ย้ายทีม
กำลังใจ
โอ้ยตาหักหลายค่ะพี่
กำลังใจในการทำงาน
สวัสดีครับ
น้อง
อย่าไปใกล้น้องเขาน้องเขาสิ
เฮ้ย
แล้วไง
น้องสีคิ้วเออนะเนาะ
อืม
โอ้ยฝากฝากได้ค่ะ ฝากได้ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับผมนัทนะครับก็มีขนมมาให้คนลองมากเลยแต่ว่าขอขอขนมข้างหน้าชอบคุณหมอ
หมอกรวินกินทั้งกล่องนะคะ
อ๋อเป็นของตัวเองเป็นแบรนด์ตัวเอง
โอ้ทานขนมเปี๊ยะด้วย โอ้ยตายแล้วดูค่ะ ฝากร้านได้เลยค่ะ
นี่ครับสองหนุ่มขนมเปี๊ยะเป็นขนมแถบภาคอีสานครับ
สองหนุ่ม เอออุ้ย
แล้วตอนนี้เรากำลังกระจายเข้าภาคกลางใครสนใจก็ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยครับ
สองหนุ่มสองหนุ่มขนมเปี๊ยะคือสองหนุ่มนี้เลยใช่ไหม
อะไรนะ
อืมสองหนุ่มขนมเปี๊ยะ
สองหนุ่มขนมเปี๊ยะอ้าวตายแล้ว
สองหนุ่มนี้เลยค่ะ
สองหนุ่ม
ไปติดฝากน้องเดี๋ยวไปขายขนมช่วยน้องก่อน
เมื่อกี้ของฉันน่ะคนดูตั้งแปดร้อยอีเหล็กจับย่ำในคนดูโดนตลอดเลยเด้อ
อุ้ยลงอีกเหรอ
พี่น้องเบิ้งนี่สิแหละ
แล้วก็ขึ้น
เป็นอะไรว่าเป็นดาราพี่น้องมันเครื่องนี้มันดี
ฉันไล่ช่องฉันคนเป็นหมื่น
เครื่องดีมากเลยทุกคนเครื่องมันดีมากเลยมันแบบนี่นี่แม้มันมันแบบมันสั่นอยู่หม่อง
มาแล้ว
มันมันสั่นอยู่ตรงไข่เราอะ
อุ้ย
ตึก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 
โอ้ยมันเฉพาะ
เรียกกระเพาะจีสลับ
ไข่ไก่ไข่ไก่
เสียว
มาหาให้น้องมอน้องมาอะไรนะปากอะไรนะ
ทำปากกระจับ
บอมี
ทุกคนมันดีมากเครื่องอันนี้มันดีมากเลยอ่ะ อ๋อ เธอ เธอ หนู ไม่คนนี้เธอแพ้กุ้งเหรอทำไมตาแดง แพ้กุ้งเหรอมานี่สิ แพ้กุ้งเหรออ่ะพี่
ไม่ค่ะเป็นเป็นเทรนค่ะ
ดูสิ สิมาเทศนี่อย่างโอ้พี่น้อง
เกาหลีเกาหลี
เป็นเทรนค่ะ
สิมาเกาหลีหยังหนาคือจังอันแม่แดจังกึมนี่ โอ้มันแพ้กุ้งพี่น้องเอ้ย นี่สวยจริงนี่ธรรมชาตินี่
เพราะเราใช้สบู่อิงอ่อน
<laughs> อุ้ย <laughs> มันตีแหมเครื่องมันตีแบบตีไข่เฮามันตีแบบตึ๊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 บเป็นแบบ ใช้คลื่นไหมพี่น้องใช้คลื่นเนี่ยมันสั่น ดีมากเลยอ่ะ
สามารถเพิ่มพลังงานได้อย่าง
นานไหม พอแล้วค่ะอุ๊ย โดนบล็อกพนา
ไม่ไม่ยืนยันก่อน อย่าบอกว่าอย่าเว้า
ถือบล็อกอีกแล้วครั้งบริการครั้งละเท่าไหร่ครับอะไรครับเครื่องนี้เหรอครับ ครั้งละ
ครั้งละหมื่น
ครั้งละหมื่นเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่นี่โปร
สามารถสามารถเข้ามาใช้บริการทดลองใช้ได้ถึงวันจันทร์
อ๋อสามารถมาทดลองใช้ได้ฟรี
ใช่
จนถึงวันจันทร์นี้เท่านั้น
ปกติแล้ว
นานไหมคำครั้งหนึ่ง